กราบสวัสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ตามใจนะครับ แล้วแต่คอมเมนต์มาว่าอยากให้เล่นเกมไหนอีกต่อไปเดี๋ยวผมจะเลือกเกมมานะครับ เกมตกปลานะครับ เกมตกปลานี้ผมชอบเล่นนะครับ ผมตกฉลามได้ด้วยนะ โอ้มาแล้วเกมมาแล้วครับ เข้าไปในนี้กันละกัน เข้าไปตกปลากันนะทุกคน นี่ ตีเบ็ดไป โอ้ปลาไล่ครับตอนนี้ปลาไล่ครับ วุบได้ปลาแล้วครับนี่ได้ปลาแล้ว อู้ไม่ทันครับ โอ้ไม่ได้ครับซื้อเหยื่อกันครับ นี่ผมก็จะตกปลาไปอีกต่อนะครับเรื่อยๆเลย อุ้ยปลาไล่ปลาไล่ ตอนนี้เอาไม่อยู่ครับ อู้ปลาหลุดอีกแล้วอุ้ยอุ้ยขึ้นมา นี่เราได้ปลาอีกตัวแล้วแต่สองดาว นี่นะเราจะตกไปกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยนะครับ นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ปลาไล่ปลาไล่ อุ้ยเด็ดปลาแล้วเรียบร้อยแต่หนึ่งดาวนะ นี่ดู อุ้ยปลาใหญ่ไล่ปลาใหญ่ไล่ อู้ปลาหลุด โอ้ปลาแม่มากินเบ็ดละ จุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อของเรากันว่าเราเลี้ยงอะไรบ้าง เราจะมาดูบ่อแรกเลย บ่อแรกก็เลี้ยงปลาแบบนี้กันนะ กดเข้าไปมันจะมีดาวด้วยอันนี้ปลาดุกนะ กดเข้าไปมันจะมีดาวนี่สี่ดาว ตัวนี้สี่ดาว ทุกคนชอบตัวไหนบอกได้นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ปลาดุกเมื่อกี้ปลาดุกนะอันนี้ห้าดาวไปไปดูบ่ออื่นกันบ่อนี้ดูแล้ว นี่คือบ่อที่สองนะครับ นี่ปลาฉลามห้าดาว ปลานี่สองดาวแล้วเนี่ย สองดาว สี่ดาว บ่อนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะ เราออกไปดูบ่ออื่นกัน นี่มาดูบ่อนี้ บ่อที่เราเพิ่งตกไปตะกี้นะ อันนี้สี่ดาว ตัวนี้หนึ่งดาว ตัวนี้หนึ่งดาว ตัวนี้สองดาว ตัวนี้สามดาว ไหนวะ ตัวนี้สามดาว มาดูบ่อสุดท้ายกันเป็นบ่อฮาโลวีนนะ นี่ มีปลาหลายอย่างเลยทุกคน นี่ก็มี นี่ก็มี นี่ นี่ก็มี ห้าดาวเลยนะ ปลาลูกตามีด้วยนะครับ อุ้ย อันนี้ปลา อะไรไม่รู้ อันนี้ปลาลูกตานะครับ มีปลาโครงกระดูกด้วย กดออกกันนะครับ ไปเราไปทำภารกิจกัน เราดูกันว่าอันไหนเราจะสามารถเอาได้ เราไปรับของกัน นี่ได้รูปปลาฉลาม ไปตกปลาต่อกันนะครับ ถ้าเราตกปลาได้เราก็จะได้ไปด่านใหม่ อู้เบ็ดขาดอีกละ นี่ได้แล้ว นี่ได้ตัวแล้วทุกคน เราตกปลาได้หลายตัวอยู่นะ อุ้ยปลาจะกินเบ็ดไหมเนี่ย อู้กินแล้ว นี่ดูดู มีเป็ดอยู่บนหัวผมด้วย ตีไป ลงมาปุ๊บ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  โอ้ มันกินไม่ถึงครับทุกคน ตีไปไกลๆว้าบเชียวเวฟ ปลากินไหม กินแล้ว เราได้ปลาใหญ่อีกแล้ว ไป เราจะตกต่อ โอ้โห นี่ได้อีกแล้ว เนี่ยเนี่ยจะตกปลาตัวจิ๋วๆสีฟ้าเนี่ย อุ้ย อุ้ย โหดจังวะ โอ้ my god ไปดูกันอีก ออกไปดู ผมจะให้ไปตกหมายหนึ่งนะครับ หมายฮาโลวีน จะตกเป้าหมายผมก็คือตกปลากระดูกที่อยู่ในเกมนี้นะครับ ที่มันมีแบบบวกสี่นะครับ ที่มันมีรูปเงินนะครับ สองดาวอ่ะ ผมจะมาตกเอาปลาตัวนั้นแหละ โอ้ไม่ได้นะครับ ตีไป ตกได้เรียบร้อย นี่ได้ตัวแล้ว นี่ได้ตัวแล้ว อุ้ยนี่ได้เงินด้วย เป็นปลาจ็อกเกอร์นะตัวเนี้ย นี่ไงปลากระดูกที่เราหมายตาไว้ นี่ ปลากระดูก เอ้ยปลาไล่ปลาไล่ปลาจิ๋วไล่ ปลากระดูก กินแล้ว ถ้าเราตกปลากระดูกได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ว้าว เนี่ยเป็นไง แต่เรายังตกปลากระดูกที่หมายตาไว้ไม่ได้เลย นี่ตกได้ตัวแล้วนี่ โอ้ได้เงินเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยปลากระดูก ผมต้องตกปลากระดูกให้ได้ ไปเราต้องตกปลากระดูกให้ได้เป้าหมาย โอ้ย โอ้ปลาหลุด โอ้ นี่เนาะ กินเบ็ดเลย กินเบ็ด ไม่กินเบ็ดอีก นี่ได้แล้ว ไม่เป็นไรถ้า อี พี นี้ไม่ได้ปลากระดูกก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้ยปลากระดูกไล่ อุ้ยได้ปลากระดูกแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับเพราะเราทำภารกิจเสร็จแล้ว กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สร้างช่องต่อด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อี พี หน้าเกมหน้าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมอันใหม่ให้ดูนะครับ บ๊ายบาย